ณ หมู่บ้านคลองบัวซ้อน อันแสนเงียบสงบและเต็มไปด้วยต้นตาล ไอ้เอี๊ยด ชายหนุ่มร่างผอม ผิวคล้ำ หน้าตาไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับหล่อ เดินกระย่องกระแย่งอยู่ข้างลำคลองในสภาพเปียกโชก ข้างตัวมีไก่เนื้อหนึ่งตัวคาบอยู่ในถุงปุ๋ย โธ่เว้ย แค่วิ่งไปซื้อไก่ให้แม่แท้ๆ ข้าก็ตกคลองได้ แล้วนังไก่นี่ก็ดิ้นหลุดเกือบว่ายน้ำหนีอีก ไอ้เอี๊ยดสบถพลางบิดชายผ้าขาวม้าที่เปียกโชกน้ำ แต่ก็ยังไม่ทันจะได้เดินกลับบ้านดีๆ เท้าข้างหนึ่งก็ดันเหยียบขี้ควายเต็มฝ่าเท้า เฮ้ย แม่เอ้ย นี่มันวันซวยแห่งชาติของข้าหรือไงวะเนี่ย เสียงหัวเราะจากชายวัยเดียวกันที่ยืนมุงดูอยู่ริมคันนาอย่างสนุกสนานก็ดังขึ้น ไอ้เอี๊ยดเอ้ย เอ็งนี่มันตัวเรียกโชคร้ายของแท้ เดินไปไหนซวยนั่น วันก่อนก็โดนควายชน วันก่อนโน้นก็โดนแม่ค้าฟาดด้วยทัพพี นี่วันนี้ยังจะตกคลองอีก ไอ้เอี๊ยดไม่ตอบ แต่มองค้อนกลับ ก่อนจะลากสังขารที่เปื้อนขี้ควายกลับบ้านไปหานางจันแม่ของเขา นางจันถึงกับร้องโอยเมื่อเห็นสภาพของลูกชาย เอ็งไปซื้อไก่หรือไปเล่นละครลิงมาวะไอ้เอี๊ยด ก็ข้าไม่ได้อยากซวยนี่แม่ มันมาเอง ข้าแค่เดินเฉยๆนะ นางจันถอนหายใจเฮือก ถ้าเอ็งจะซวยขนาดนี้ ข้าต้องให้หลวงตาเป่ากระหม่อมให้เอ็งเสียแล้วกระมัง ไม่งั้นข้ากลัววันไหนเอ็งเดินไปตกบ่อขี้ควายตายจริงๆ ไอ้เอี๊ยดกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ ไม่แน่ใจนักว่าแม่พูดเล่นหรือจริง รุ่งเช้าของวันใหม่ แดดอ่อนๆลูบไล้ยอดตาล เหล่านกกระจอกส่งเสียงเจื้อยแจ้วตามประสา ไอ้เอี๊ยดสะพายย่าม เดินตามแม่ขึ้นวัดน้ำตาแกละๆ เพราะโดนลากมาด้วยข้อหาซวยเกินเหตุ แม่ ข้าไม่อยากให้หลวงตาเป่าหัว ข้าไม่ได้บ้า บ้าบออะไร เอ็งมันซวย ซวยก็นี่หนักกว่าโรคบ้าอีก ไปให้หลวงตาเป่ากระหม่อมให้เสีย ให้รู้แล้วรู้รอด เสียงแม่ดุดังลั่นจนแมววัดตกใจวิ่งหนี เมื่อมาถึงศาลาวัด หลวงตาทองแท้ พระชราวัยเจ็ดสิบหก ผู้มีชื่อเสียงว่าเป่ากระหม่อมคนซวยจนกลายเป็นเศรษฐีมาแล้วสามราย แต่ก็มีอีกห้ารายที่เป่าแล้วหายหัวไปจากหมู่บ้าน นั่งอยู่กลางศาลา ท่านกำลังจิบชาใบเตยอย่างละเมียดละไม อ้าว นั่นไอ้เอี๊ยดนี่นา มาทำอะไรล่ะลูก เปล่าขอรับหลวงตา ข้ามาให้เป่ากระหม่อม เพราะแม่ข้าบอกว่าข้าซวยตั้งแต่เกิด หลวงตาทำหน้าครุ่นคิด แล้วลุกขึ้น มามา เอ็งนั่งคุกเข่าลงตรงนี้นะ เดี๋ยวข้าจะใช้ไม้เท้าวิเศษเคาะกระหม่อมเอ็งเบาๆ แล้วเป่าคาถา ถอนซวยสะดุดซวยสะเดาะเคราะห์ไล่เหงา ไอ้เอี๊ยดกลืนน้ำลายดังเฮือก พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เสียงไม้เท้าเคาะกระหม่อมดังสนั่นกว่าที่คาดไว้ ตามด้วยเสียงหลวงตาเป่าลมใส่หัวแทบไม่เกรงใจลมแดด เงียบไปครู่ใหญ่ อ้าว เสร็จแล้ว เอ็งลองกลับไปดูนะ ว่าดวงเอ็งดีขึ้นหรือยัง ไอ้เอี๊ยดเดินกลับบ้าน พร้อมหัวปูดๆ และใจที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ทันทีที่ก้าวพ้นวัด จู่ๆ ฝนก็ตกเปรี้ยง ลงมาแบบไม่มีเค้าโครงว่าจะตกมาก่อน ฟ้าแลบฟ้าร้อง แล้วเสียงพัวดังสนั่นเมื่อกิ่งไม้ใหญ่หล่นลงมาตรงหน้าเฉียดหัวไปแค่คืบ ไอ้เอียดสะดุ้ง ยืนเปียกเหมือนลูกหมาตกน้ำ อ้าปากพึมพำเบาๆ หลวงตาเป่าข้าหรือเป่าเคราะห์คนข้างหลังข้าวะเนี่ย หลังจากการรอดตายหวุดหวิดจากกิ่งไม้หล่น ไอ้เอียดก็กลับมานั่งซึมอยู่ใต้ถุนบ้าน ผ้าขาวม้าคลุมหัว ข้างตัวมีแมวชื่อเจ้ามึน นอนเหยียดอยู่ มันเป็นเพื่อนรักเพียงตัวเดียวที่ไม่หัวเราะเยาะเขาเวลาเขาซวย เจ้ามึนเอ้ย ข้าว่าหลวงตาเป่าให้ข้าซวยกว่าเดิมแน่ๆ เออ ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน นางจันแม่ของไอ้เอียดเห็นลูกชายนั่งเศร้าๆ ก็เลยเดินหอบกระบุงเข้าใส่ เอ็งเลิกทำหน้าเหมือนหมาหงอยได้แล้ว นี่ข้าได้ข่าวว่าร้านโชห่วยหน้าวัด เขาจับฉลาก แจกไหปลาร้า คนถูกรางวัลใหญ่จะได้ทองหนึ่งสลึง ทองเหรอแม่ เออสิ แม่ว่าเอ็งไปลองเสี่ยงดู เผื่อดวงจะดีขึ้น ไอ้เอียดตาโต รีบคว้าเสื้อผ้า ขึ้นหลังควายมุ่งหน้าสู่ร้านโชห่วยแทบไม่ทัน ร้านโชห่วย ยายหอม แถมแป้ง คนแน่นเอียด ทุกคนมุงดู ถังจับฉลากที่ทำจากปลากระป๋องนมตราหมีเจาะรู ยายหอมเจ้าของร้านเสียงแหบตะโกน ใครจับได้เบอร์เก้าได้ไหปลาร้า เบอร์เก้าเก้าได้ทองหนึ่งสลึง ไอ้เอียดต่อแถวหัวใจเต้นตุบๆ ในกระเป๋ามีเงินห้าสลึง โชคชะตาทั้งหมดของเขาแขวนอยู่ที่ใบจับใบเดียว เมื่อถึงคิว เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะล้วงมือลงไปในกระป๋อง เบอร์อะไรลูกชาย ยายหอมถาม เอียดลืมตาดู เบอร์หกหกครับยาย ทางร้านเงียบกริบ ก่อนจะมีเสียงหัวเราะพรืดพราดดัง ฮ่าฮ่า มันได้เบอร์กลับหัวรางวัลทองว่ะ เบอร์หกหกได้รางวัลปลอบใจ ห่อเกลือหนึ่งถุง กับจอบหักหนึ่งด้าม ไอ้เอียดยืนอึ้ง กอดห่อเกลือกับจอบหักน้ำตารื้น เอ็งลองคิดบวกสิเอียด ชายแก่คนหนึ่งตบบ่า อย่างน้อยเอ็งก็มีจอบไว้ขุดหลุมฝังความโชคร้ายของเอ็งแล้ว หลังจากเขาอกหักจากการจับฉลาก อาเอียดเริ่มรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่น่ารอดไปถึงฤดูเกี่ยวข้าว เขาคงต้องไปพึ่งเจ้าพ่อเสียแล้ว เขาพึมพำก่อนจะสะพายห่อเกลือกับจอบหักไปยังศาลาเจ้าพ่อหัวโค้ง ซึ่งใครๆก็ล่ำลือว่า ขลังแต่หงุดหงิดง่าย อาเอียดจุดธูปสามดอกคุกเข่าต่อหน้าศาล เจ้าพ่อจ๋า ถ้าท่านฟังอยู่ ช่วยถอนความซวยออกจากชีวิตข้าทีเถิด ข้ายอมทำทุกอย่าง จะบวชก็ได้ จะดื่มปลาร้าก็ได้ ข้าจะไม่ล้างเท้าในโอ่งรวมอีกแล้ว ยังไม่ทันขาดคำ ลมก็พัดวูบ เสียงไม้กระพือแผ่นกระเบื้อง ดังกรุ้งกริ้ง แล้วธูปที่ปักอยู่ก็หักลงทันที อาเอียดหน้าซีด ก้มกราบไม่คิดชีวิต เจ้าพ่อท่านตอบแล้ว ข้าจะบวช ข้าจะบวช วันรุ่งขึ้น อาเอียดเตรียมตัวไปบวชอย่างยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ขณะเดินไปวัด จู่ๆ ก็มีเกวียนคันหนึ่งมาจอดชึก บนเกวียนมีสาวน้อยหน้าตางดงามหยดย้อย นุ่งซิ่นไหมแดง หน้าตาใสกว่าพระจันทร์วันเพ็ญ พี่ชายพี่ชาย ข้าเดินทางมาจากหมู่บ้านเหนือ เกวียนข้าเสีย เอ็งช่วยซ่อมล้อให้ข้าหน่อยได้ไหม ไอเอียดอ้าปากค้าง สาวงามมาคุยกับเขา โลกมันเป็นอะไรไปแล้ว เออ ข้า ข้าไม่มีเครื่องมือ ก็จอบนั่นไง ไอเอียดมองจอบหักของตัวเอง แล้วถอนหายใจเฮือก ได้ ข้าจะลอง ปรากฏว่า จอบหักนั้นดันพอเหมาะพอดีกับการงัดล้อเกวียนซะงั้น สาวหัวเราะคิกคัก เอ็งเก่งกว่าที่ข้าเห็นนะเนี่ย ชื่อของนางคือแม่สายบัว ลูกสาวพ่อค้าเกลือจากเมืองเหนือ นางเดินทางผ่านมาหาหลวงตาทองแท้เพื่อขอพรเรื่องเนื้อคู่ นางไม่รู้ว่าโชคชะตาของนางพามาพบกับชายที่โชคร้ายที่สุดในหมู่บ้านคลองบัวซ้อน หลังจากวันนั้น ไอเอียดกับแม่หญิงสายบัวสนิทกันอย่างรวดเร็ว ใครจะไปคิดว่าแม่หญิงรูปงามจะชอบหนุ่มซุ่มซ่ามซวยจัด แถมยังเดินตกหลุมเองทุกวัน เอ็งมันน่ารักดี นางพูดยิ้มยิ้มขณะช่วยปิดแผลบนหน้าของเขา ถึงจะซวยแต่ก็ซื่อ แต่แล้ววันหนึ่ง ข่าวร้ายก็มาถึง เจ้าเมืองเหนือส่งคนมาตามแม่หญิงสายบัวกลับไป เพราะนางมั่นหมายไว้กับขุนนางคนหนึ่ง อาเอียดใจหายวาบ นึกถึงชีวิตซวยๆที่กลับมาเหมือนเดิม แม่หญิงสายบัวยื่นมือให้ ข้าไม่กลับ ข้าจะอยู่กับเอ็ง เพราะตั้งแต่ข้าเจอเอ็ง ชีวิตข้าก็มีเสียงหัวเราะทุกวัน แต่ข้ามันแค่ไอ้หนุ่มดวงซวย เอ็งไม่รู้ตัวหรอกว่าความซวยของเอ็งมันทำให้ข้ามีความสุขที่สุดในโลก หนึ่งปีผ่านไป อาเอี๊ยดไม่ได้ซวยอีกแล้ว แต่ก็ยังเดินสะดุดรากไม้บ่อยๆ เขาแต่งงานกับแม่หญิงสายบัว สร้างบ้านอยู่หลังวัด ปลูกผักขายด้วยจอบหักด้ามเดิม หลวงตาทองแท้มาเยี่ยมบ่อยๆ เป็นยังไงล่ะ ยังจะให้ข้าเป่าหัวให้อีกไหม เป่าไปเถอะหลวงตา ข้าว่าดีแล้ว เพราะถ้าข้ายังโชคดีตั้งแต่แรก ก็คงไม่ได้เจอเมียข้าแน่ๆ แม่หญิงสายบัวตะโกนจากครัว เอ็งซวยดีแล้ว ถ้าเอ็งโชคดีขึ้น ข้าอาจจะเบื่อเอ็งก็ได้ เสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วบ้าน ซวยหรือไม่ซวยไม่สำคัญ เท่ากับหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ